สวัสดีค่ะ สำลีนะคะ จาก Espresso is Love ค่ะ วันนี้นะคะ สำลีจะพาเพื่อนๆมาทำเมนู Pumpkin Spice Latte กันค่ะ เมนูนี้เนี่ยนะคะก็คือจะมีส่วนผสมของซอส Pumpkin Spice นะคะ ที่ทำจากตัวฟักทองแล้วก็เครื่องเทศที่เวลาเราดื่มเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกอบอุ่นเหมือนอยู่ในช่วงฤดูหนาวเลยค่ะ สำลีนะคะก็จะตวงซอส Pumpkin Spice นะคะลงไปค่ะ วันนี้นะคะเราจะทำเป็นเครื่องดื่มร้อนกันค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ซอส Pumpkin Spice ก็จะหน้าตาแบบนี้เลย ก็จะมีส่วนผสมของฟักทองแล้วก็ เครื่องเทศนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะสำลีจะใช้เป็นเอสเปรสโซ่ double shot ค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะสำลีก็จะตวงผงกาแฟ ยี่สิบ กรัมค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะใช้ ยี่สิบ กรัมนะคะ เมื่อเราตวงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะทำการเกลี่ยหน้ากาแฟแล้วก็แทมกาแฟค่ะ จากนั้นนะคะสำลีก็จะทำการสกัดกาแฟเอสเปรสโซ่ลงบน Pumpkin Spice ที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ อืม เมนูนี้เนี่ยนะคะ เวลาที่เรารู้สึกแบบคัดจมูกหรืออะไร ที่มันรู้สึกว่ามันจะไม่สบายตัวครั่นเนื้อครั่นตัวเราได้ดื่มเมนูนี้มันจะทำให้เรารู้สึกแบบว่าดีขึ้นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันมีส่วนผสมของตัวสมุนไพรนะคะ จะทำให้แบบคอโล่งเลยอะเวลาดื่มเข้าไปอะ อืม จากนั้นนะคะสำลีก็จะคนให้ตัว Pumpkin Spice แล้วก็กาแฟนะคะเข้ากันค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เราจะไปเตรียมนมค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้แค่เป็นสตีมนมให้เป็นแค่นมร้อนนะคะ เราจะไม่ได้ทำให้มันเป็นฟองนมนะคะเพื่อนๆ สำลีก็จะตวงนมประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ นี่ค่ะ เมื่อสำลีตวงนม หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เสร็จแล้ว สำลีก็จะทำการสตีมนมนะคะ ให้มีความร้อนเนาะ เอาแค่นมร้อนไม่เอาฟองนมนะคะ นี่ค่ะ สำลีก็จะสตีมเลย เมื่อเราสตีมนมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็อย่าลืมเช็ดก้านสตีมทำความสะอาด ทำความสะอาดเลยนะตอนนั้นนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่มีคราบนมติดอยู่เนาะ นี่ค่ะ นมก็จะออกมาลักษณะแบบนี้นะคะ สำลีก็จะเทนมลงไปในตัว พัมคินและกาแฟที่เราทำไว้เนาะ นี่ มันก็จะเป็นสีเหลืองทองแบบนี้นะคะ แล้วก็สำลีจะตกแต่งด้วยผง ซินนามอนนะคะ ผงอบเชยเนาะ อืม แล้วก็จะโรยผงอบเชยแบบนี้นะคะ ครึ่งหนึ่งของแก้วเนาะ คือซอส pumpkin อ่ะ มันค่อนข้างที่จะใช้เวลาทำค่อนข้างนานนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะดื่มเลยไม่อยากทำซอสเองก็มาดื่มได้ที่ La Mesa Coffee ได้นะ ตอนนี้ยังอยู่ในช่วง season นะคะ เมื่อสำลีโรยผง cinnamon เสร็จเรียบร้อยนะคะ สำลีก็จะวางตกแต่งด้วยก้าน cinnamon หนึ่งก้านค่ะ แล้วก็ก้านนี้นะคะ สามารถทานได้แล้วก็ใช้เป็นที่แบบคนแทนช้อนอะไรอย่างนี้ได้ด้วย เออ กิ๊บเก๋ปะล่ะ นี่ก็จะออกมาลักษณะแบบนี้ค่ะ อืม แล้วก็เราจะโรยตัวจานรองนะคะ ด้วยผง cinnamon เล็กน้อยด้วยค่ะ ก็จะโรยประมาณนี้นะคะ เล็กน้อยบางๆนะคะ แล้วก็เอา pumpkin spice ของเรามาวาง ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยออก <laughs> เดี๋ยวเอาก้านใหม่แล้วกันเนาะ <laughs> นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเมนู Pumpkin Spice นะคะ เป็นเมนูที่ทำให้รู้สึกอบอุ่น แล้วก็เวลาที่ดื่มเข้าไปแล้วเนี่ย อื้อหือ เหมือนนั่งอยู่ผิงไฟอยู่บนดอยนะ ถ้า feel บ้านเราอะเนาะ <laughs> นี่นะคะ ก็จะใช้ก้าน cinnamon ในการแบบคนแบบนี้ได้ด้วยนะ นี่ สำลีขอตัวไปดื่มเมนูนี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ อ้อ ช่องทางในการติดตามสำลีนะ Facebook YouTube Channel TikTok นะคะ Blockdit ก็ไปติดตามกันได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกด Subscribe ให้ช่องสำลีด้วยนะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ไปจริงๆแล้ว